สวัสดีครับคณะกรรมการสอบป้องกันปริญญานิพนธ์โครงการเรื่อง รถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ผู้จัดทำโครงการปริญญานิพนธ์ นายวิการเซี่ยงหลิว นักศึกษาชั้นปีที่ ห้า รหัสนักศึกษา หกศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สองเก้า หมู่เรียน หกสิบทับสิบเจ็ด อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์โสพลมหาเจริญ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ ปัจจุบันรถตุ๊กตาหยอดเหรียญเป็นที่นิยมของเด็กๆ และยังมีการเล่นที่เป็นการช่วยลดเวลาการดูแลของผู้ปกครองได้บางเวลา ปัจจุบันนั้นรถตุ๊กตายังเป็นแค่รถตุ๊กตาที่ไม่มีการพัฒนาในด้านอิเล็กทรอนิกส์ จึงเป็นแค่เพียงของเล่นแบบธรรมดาอยู่ และยังมีราคาตามท้องตลาดที่มีราคาสูง เนื่องจากในปัจจุบันสิ่งของทุกสิ่งมีราคาแพง และของบางสิ่งถูกใช้โดยไม่คุ้มค่า วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม สอง เพื่อหาประสิทธิภาพของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม สาม เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนการสอนในด้านไฟฟ้าและฟิสิกส์ ขอบเขตการวิจัย หนึ่ง ออกแบบและสร้างรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมแบบหยอดเหรียญ สามารถหยอดเหรียญ สิบ บาทเท่านั้น สอง รูปทรงของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม พัฒนาขึ้นเป็นรูปทรงม้านั่งมีขนาดความกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ความยาว แปดสิบ เซนติเมตร ความสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สาม รถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมมีรูปทรงดั้งเดิมมาจากการพัฒนารถตุ๊กตาที่ไม่สามารถควบคุมด้วยระบบการควบคุมของโปรแกรม เป็นการพัฒนารถตุ๊กตาที่มีเซ็นเซอร์ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง รถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมสามารถใช้งานได้จริง สอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม สาม เพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยม ด้านไฟฟ้าและฟิสิกส์ วิธีการดำเนินวิจัย ศึกษาหาข้อมูล วางแผนการออกแบบรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ออกแบบโครงสร้างรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม สร้างโครงสร้างรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ออกแบบระบบควบคุมการทำงานของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม สร้างระบบควบคุมการทำงานรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม นำไปทดสอบใช้งาน ผลการออกแบบรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ผลการออกแบบโครงสร้างรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม มีขนาดกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว แปดสิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร โดยโครงสร้างจะประกอบด้วยไม้อัด สิบ มิล เหล็กกล่อง สองคูณหนึ่ง มิลลิเมตร หนา หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร ล้อเลื่อนเหล็ก สาม นิ้ว ผลของการออกแบบรถตุ๊กตาดังภาพครับ ผลการออกแบบระบบควบคุมการทำงานของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ผลการออกแบบระบบควบคุมการทำงานของชุดรับเหรียญ เมื่อรับเหรียญวงจรจะเริ่มทำงานตั้งเวลา ห้าถึงสิบ นาที และปลดล็อกระบบเร่งเครื่องทำให้รถวิ่งได้ แต่เมื่อพบเส้นและเวลายังไม่หมด รถก็ยังวิ่งอยู่ แต่หากเวลาหมดแล้วไม่พบเส้น รถก็วิ่งได้อยู่ แต่เมื่อพบเส้นเมื่อไหร่ รถจะหยุดวิ่งทันทีและต้องหยอดเหรียญใหม่อีกครั้ง ผลการทดสอบอัตราการวิ่งของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม จากตารางนี้นะครับ การหาอัตราการวิ่งจากจุด A ไปยังจุด B นะครับ ของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญ พบว่ารถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมทดลองวิ่งในระยะ สิบ เมตร ได้เวลาเฉลี่ยที่ ศูนย์ เก้าจุดหนึ่ง วินาที ผลการทดลองหาความหนาของเส้นสีดำจากตาราง ผลการหาความหนาของเส้นสีดำ หนึ่ง นิ้ว และ สอง นิ้ว พบว่าเซ็นเซอร์ไม่สามารถอ่านได้ เพราะว่ารถไม่หยุดวิ่ง หรือวิ่งแต่เลยเส้น รถสามารถไปต่อได้ ซึ่งความหนาที่ สาม นิ้ว พบว่าเซ็นเซอร์อ่านได้และรถหยุดวิ่ง ซึ่งสามารถหาความสัมพันธ์ของความหนาของเส้นสีดำได้ ที่ความหนา สาม นิ้ว ในระดับความเร็วปกติ การทดลองหาความสูงของการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับเส้น จากตาราง ผลการหาระยะของการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับเส้น แสดงให้เห็นว่าความสูงที่ สอง และ สาม เซนติเมตร เป็นระยะที่เซ็นเซอร์สามารถตรวจจับเส้นสีดำได้ แต่ระยะที่ สอง เซนติเมตร เซ็นเซอร์ไม่สามารถติดกับรถตุ๊กตาหยอดเหรียญที่จะวิ่งบนพื้นถนนได้ ซึ่งทำให้เซ็นเซอร์ในความสูงที่ สาม เซนติเมตร สามารถวิ่งบนพื้นถนนได้ และทำให้เซ็นเซอร์ไม่เสียหาย แต่ถ้าเซ็นเซอร์ในความสูงที่ สอง เซนติเมตร จะทำให้เซ็นเซอร์ใกล้พื้นมากเกินไป ซึ่งจะทำให้เซ็นเซอร์เสียหายได้ จากตารางการทดสอบหาประสิทธิภาพของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ทดสอบวิ่งในระยะ สิบห้า เมตร ทดสอบ เจ็ด รอบ รอบละ สาม ครั้ง ในตารางแสดงให้เห็นว่ารถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมสามารถวิ่งได้เฉลี่ยที่ เจ็ด รอบ ต่อเวลาเฉลี่ยที่ ห้า นาที ผลการหาค่าความเที่ยงตรงของเนื้อหาจากผู้เชี่ยวชาญ สาม ท่าน จากตาราง ผลการประเมินรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญทั้ง สาม ท่าน จากการประเมินความสอดคล้องทั้ง สาม ท่าน ปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยมีค่าประเมินความสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ การแสดงผลค่าเฉลี่ยจากแบบประเมินการประเมินความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่มีต่อความเป็นสื่อ จากตาราง ผลจากการสอบแบบประเมินความพึงพอใจของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิมจำนวน สาม ด้าน โดยผู้เชี่ยวชาญ สาม ท่าน จากการสอบถามความพึงพอใจทั้ง สาม ด้านปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยด้านรูปร่าง ลักษณะของระบบ ด้านสื่อการสอน ด้านคุณค่า และประโยชน์ของสื่อการสอนอยู่ในเกณฑ์ระดับความพึงพอใจระดับมากที่สุด ผลสรุป ผลสรุปพบว่าประสิทธิภาพของรถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม ทดสอบวิ่งในวงกลม สิบห้า เมตร ทดสอบ เจ็ด รอบ รอบละ สาม ครั้ง จะพบจะเห็นว่ารถตุ๊กตาหยอดเหรียญหยุดที่เดิม สามารถวิ่งได้เฉลี่ยที่ เจ็ด รอบ ต่อเวลาเฉลี่ยที่ ห้า นาที และการหาความหนาของเส้นสีดำที่ สาม นิ้วพบว่าเซ็นเซอร์อ่านได้ และรถหยุดวิ่ง ซึ่งสามารถหาความสัมพันธ์ของความหนาของเส้นสีดำได้ที่ความหนาที่ สาม นิ้ว และผลการหาระยะของการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับเส้นแสดงให้เห็นว่า ระยะที่ สาม เซนติเมตร เป็นระยะที่เซ็นเซอร์ตรวจจับเส้นสีดำได้ และเซ็นเซอร์สามารถวิ่งบนพื้นถนนได้ ซึ่งไม่ทำให้เซ็นเซอร์เสียหาย แต่ถ้าเซ็นเซอร์อยู่ในความสูงที่ สอง เซนติเมตร จะทำให้ใกล้พื้นมากเกินไปจะทำให้เซ็นเซอร์เสียหายได้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ